นี่1-0ไป
แล้ววันนี้เจ้าเติ้ลนายางขึ้นมา
เล่นบ้านม่วงดิ
อันนี้ได้มุมเลย เป็นมุมของสีเหลือง ใครเป็นคนเปิดนะดูกัน เอาละครับ สมเกียรติ เป็นคนเปิดประตูแล้วเปิดเข้าในมาเจ้าเติ้ลมานุจังหวะนี้บางบอลไว้ ออกข้างไป ครับทุ่มคนไหนมา เอาแล้วครับเจ้าตันตัดบอลไม่ได้นะครับเจ้าเปรมรัชพลจังหวะนี้ส่งให้ ใครไม่รู้แล้วเจ้าเปรมรัชพลออกข้างไหมออกไปแล้วพวกบอลไปทันนะครับเจ้าเปรมรัชพล แล้วครับสีน้องลาเป็นฝ่ายทุ่ม ทุ่มขึ้นมาให้เจ้าตันแล้วควบบอลไปแล้วเตะขึ้นหน้ามาเจ้าเฮอริเคน ครับเจ้าสีใส่ก้อยขึ้นมาให้เจ้าแฟงจังหวะนี้ยังไงให้สมเกียรติล็อกบอลขึ้นมา แล้วไม่ผ่านเจ้าเปรมแล้วเจ้าสีซัดขึ้นหน้ามาแล้วแล้วเข้าไหมโอ้ออกข้างไป เจ้าสีน้องทิพย์มองอยู่ แล้วเป็นลูกเตะหน้าโกจากต้นนายาเอาเจ้าเฟิร์สเตะแทนนะเจ้ายางขึ้นมาแล้วยังไงครับเจ้าอ๋องตั้งการแล้วเอา เข้าหน้าทีมเองฮะ จังหวะนี้เจ้าเปรมราชพลเจ้าเปรมราชพลล็อกล็อกล็อกแล้วใส่ยังไง
เชิบดิเชิบดิ
เจ้าสมเกียรติขึ้นมาได้แล้วเจ้าเปรมราชพล เอาแล้วครับขึ้นมาได้เจ้าตันแล้วเจ้าสีพัดขึ้นหน้าไป เอาแล้วเจ้าเจียแล้วเจ้าเจียววรพลล็อกล็อกไปล็อกไปแล้วให้เจ้าตันออกข้างไปแล้ว เป็นลูกเตะมุมแล้ว เพื่อ เป็นไงบ้างครับเจ้าอ๋อง ยังไงครับ